10 นิ้วของเรดาร์ตัวพร้อมทีมงานธรรมยุ่นบอกแม่ธรณีบอกพวกเจ้าที่เจ้าฐานบอกกล่าวคุณครูบาอาจารย์ เมื่อนี้ขอลุงยุ่นพร้อมทีมงานมาสั่งคือสั่งเสียงให้นายกแสงมาลินทาและเอกธนพัฒน์ขอให้บั้งไฟขึ้นสูงสูง หางเบาๆนอนไว้ลงตาตาถ้าเวลากลางอากาศได้หลาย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  ขอให้ทีมงานนายกแสงเอกธนพัฒน์ธรรมยุ่นโชคดี3 2 1ไป มาที่ตัวประฐานไว้แหละที่เป็นที่เป็น องศาในการที่ตัวประฐานองศาเป็นที่ลดเกิน ผู้ยังตั้งท่ารับครับ เตรียมตัวรับสถานการณ์ครับดันไป